หายกดอันติแล้วตอนตั้งแต่ยังไม่ได้กลับนู่น
ชื่อเกม ชื่อเกมชื่อเกมมาดูกระโปงกันเลย
ฮะ
ชื่อเกมมาดูกระโปงกันเลย
<laughs> กระปุกก็มา ใช้คำว่ากระปุกเลย
เอออย่าพาบวกอย่าพาผากันแจกกันเมื่อกี้เนอะ
เออ
ตามอะไรแจกแจกคือไวโอเลตเองเมื่อกี้เนี่ยไวโอเลตเดียว
เว้าแล้ว เว้าแล้วเว้าอีก
เลย
เว้าแล้วเว้าอีกนะ
ตายสองตัวนึงดิ
มึง มึงก็ไม่ฟังกูเลยใช่ไหมนะ ตัวแม่ อืม คีรัสในตำนาน อืม ยิงฟรีไป
เย็นครับผม
ไอทิวบอกกลับอ่ะ เอ้ยมึงก็กลับดีทิว ลิงขึ้นไปแล้วนะกลับกลับ โอ้โห
เกินทำเจ
เย็นเย็น กูเดี๋ยวของมึงเนี่ยกูลอยป้อมมาเดียว ว่าไปตีได้กันยึดแนวยึดอัน บนเรื่องคนนี่นะเอาไปตีตามที่ เอาดีมาทั้งหมดด้วย
แตกป่ะ เรียบร้อยสวย
มันว่าอ้อมมึงมึงมึงท่ามาซ้อมแบบมาดูเลยดูตายดูอ่ะ
เออลิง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 
เออมันประหารกูดอก
ไปเถอะฮะ พี่เสียเนี่ย
เย็นเย็น
แตก
โอ้ไม่เป็นไร
ลุกมึงขึ้นไปถึงลุกมึงขึ้นไปถึง เอาแม่หนึ่งตัวนี้ แตก
สามสามโดนแล้ว
ลุกไปบนเอาบดุก
สิกาก
เน็ตไปติดุก
มึงปล่อยนี้แหละดูดีนี่
โอ้ ก็เป็นเรื่องไปเลย ไปเลยบัดนี้
ยังไงครับยังไงครับ
เออตาย
กูต้องต่อลีกได้ป่ะก่อน
เอ้ย
ลุกไปบนไปบน ก็ต้องไปล่าง สู่สลับกันนะซองนึงมัน น่าเกลียดพวก มึงแพ้จะเต้ไม่ได้หรอก เฮ้ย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 จะยกกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาตีกันใหญ่เลย
ระวังลิงมาซ้อน
ชิบหายกูโดนกัดกันรอกันใหญ่เลยอ่ะ
สวย เฮ้ยลิงหมาแม่งเอ้ยสัตว์ โดโดถอยก่อน เกี่ยวเกิดมันเล่นง่ายกว่านี้อีก
นี่ไง
เป็นเลย
โอ้ตาย ชื่อแต่ทีมไม่ยังวะ
อู้ยจะตายแล้วมันเดียว
ได้นะเพนยันตีแล้วนะ
โอ้
เคลลี่มันห้าโหดแบบเนาะเคลลี่เขาห้าโหด
โห
ใช่เหรอตายละ อ้าว
เขาเขาเรียกเนี่ยป้อมแบบ
ใช่เหรอ อืมตาย เอานืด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  โอ้โห
ไอ้โบ๊ทไม่ต้องฟาร์มเลยที่ป่า
ไปไปไทยไทยไทยออกมาแล้ว เกี่ยวกูเลยเนาะ
หมดได้โบ๊ทเนี่ย
เพื่อน เชื่อเหรอตาย อาร์ตออกมาอาร์ต โอ้โห
อ่ะกูตีดไอ้ทู
ไปแล้ว
โอ้ทูละได้ทูละได้ ทะเลทะเลออทะเลออ
เออ
ไอ้ฟิว
โอ้ถึงยกทู อ๋อใส่ก็ให้
ไม่เคยจะเซฟตัวเองเลย เฮ้ยเคลลี่มันแตะ เฮ้ยอะไรวะโอเรออนวะ โอ้โห
โอเคเรา
เฮ้บัว แฮเต้โอเรออนนะ เฮ้ย
โซโล่นะ
เฮ้ยออฟบอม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  บอมบอม
เฮ้ยไอ้ ลืมเบิ้ง
ยี่ตีฟอง เมื่อไว้เอ็มมันตาเลียน
แต่พอมันแตกมาแล้ว
กระดูกมันออกเนาะ มาเลยชอบคนเนาะ
แม่งเอ้ ย
นี่อบตมาดูกันเลย กูคุณจะเลี้ยงไปตายตายแถวเนาะ
แม่ง เน็ตอบต.